จริงๆเรื่องแม่นนเนี่ยหนังผีเขมรเนี่ยต้องมาใช้ฉากที่นี่ถ่ายให้มันเป็นภาพที่ขาย ป่าที่ที่โดดเด่นของกัมพูชานะป่าริมทะเลสาบนะ แต่ว่าเขาดันไปใช้ฉาก ป่าชายเลนแทนซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพ ภาพอะไรเดียภาพที่ชัดเจนหรือภาพ ของกัมพูชา สักเท่าไหร่ป่าเนี้ยเป็นป่าที่ที่แสดงความเป็นกัมพูชาและเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขมรมากกว่าคือป่าริมทะเลสาบแล้วก็ถ้าใช้ฉากเนี้ยทำหนังเรื่องแม่นุ่นเนี่ยจะดีมากเลยนะបើសិនរឿងមេកលាភ្លើងណាយកព្រៃនេះមកធ្វើឆាកណាឆាកថតប្រហែលជាល្អដែរ ខ្ញុំថា
ហើយថា អេម
បាទ
អេម
มาเอมของ ខ្ញុំថានេះនេះគឺជា อัตลักษณ์เลยแหละเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของกัมพูชานะ คิดดูสิโอ้ยหนีผีในป่านี้คิดดูท่านผู้ชม เนี่ย
ស្អាតងានតាណាស្អាតអឹមចៅ
បាទ
อ่ะ
ខាងនោះទៅដល់ណាមិនលឿន
พอดีสั่งเขาไว้ว่าให้หาดอก ผัก
ដល់ណាក៏អើយតែ អូគេវឹកមិនចេះទៅ
กุ่ม
បាទទេ ចង់ទៅជុំ
น้ำ ตอนนี้มันออกดอกพอดีแล้วก็
គាត់ទៅ ថតរូបស្អាត អញ្ចឹង
អា
បាទ
เกิดมาไม่เคยเห็นผักกุ่มน้ำเคยแต่
ទៅ ទុំផង រកស៊ីទៀត
เห็น ผักกุ่มบก
ឲ្យ
นะเอามาดองกิน
ឲ្យ គាត់ចាំហើយលេង គាត់អត់ចាំគ្នាទេមកមុនអស់លី
นะ ก็เลยบอกว่าขอขอขยับเข้าไปใกล้แล้วถ้าดอกมันจะใหญ่กว่าผักกุ่มบกนะ
អស់ហើយ
ดอกใหญ่กว่าส่ง ตอนเด็กๆก็อ่านหนังสือมีเรื่องผักกุ่มก็ไม่เข้าใจเนาะ
អូ
หนังสือตอนอยู่ปสองปสามเขาบอกว่าผักกุ่มเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่า บ้านเรามันมันมันเป็นพูดเขมรมันก็รู้จักมันในชื่อ
ដល់យប់ ឡើងនៅតែអង្គុយ ធ្វើការ ព្រឹកទៅ រៀនទៀត
ดอกผักกาดทงันนี่ไงนี่ไงผักกุ่มแต่ว่าคุณจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะดอกสีขาวเนี่ยนะ
អូ
អត់ទេចង់ចង់និយាយថា
เนี่ย
បើសិនយើង សិនទៅ វាវា ទៅយើង
เพราะว่าผักกุ่มก็ไม่เข้าใจอีกในหนังสือเรียนปสอง
បាទ
ការ
ปสาม
បាទ
ពេញ ចង់ទៅ ទោះបីយើងមកដល់លេងបាន
เด็ดผักกุ่ม พอโตมาเนี่ยแหละถึงมาอ่านหนังสือถึงเข้าใจว่าอ๋อนี่ไงนี่ไง
បាទ បាទបាទ ស្រួលនៅនៅតែ មាន
นี่ไง นี่ไงเห็นปะครับ
គាត់ នៅតែ រៀនបានអញ្ចឹងណា
ดอกสีขาวเนี่ยคือทงันเนี่ยได้ต้นมันทงันทงันตึกเหม็นทงันทงันโกกเลยนะนะ เป็นผักกุ่มน้ำนี่ไงผักกุ่มน้ำต้นมันแต่ว่ายังไม่เห็นดอก บุงหอหอบกาเวียนะเดิมนาเมนกายังทอด
នេះឆ្នាំទឹក
อ่าทาน
ប៉ុន្តែគេហូបបាន
โฮบานเนาะ
ចាគេហូបផ្សារគេធ្វើជ្រក់គេហូបកោ
ថ្ងាន់ទឹកហ៎
อือฮึ
ចាចា
ថ្ងាន់ទឹកហើយមានក្រៅពីថ្ងាន់ទឹកមានអីខ្លះមានដើមរាំង
មានដើមរៀងដើមទោលដើមចកាយអ្នកដើម ធំធំមកចា
ដើម ដើមអីថ្កោលហ៎
ទោលនេះនេះ នេះដើមទោលចានេះ
ទោលហ៎
นี่
ទោល
นี่กันโตล
ទោល រៀង
คโตลกันโตลอะไรไม่รู้แต่ว่าภาษาไทยไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่รู้
កែង
បើបើរាំងគេហៅ
នេះ
ជីក
เรียง
រៀងអូ នេះរៀង
ណាម ជីក ណាម
เรียงคือจึกน้ำ
ជីកណាម
แต่ว่าในแง่ของคำยืมมายืมไปแล้วเป็นต้นรัง แต่ว่าพอเทียบ ไปแล้วมันคือจิกน้ำไปดำเรียงนะ เพราะฉะนั้นคำแปลไม่เท่ากับคำยืม
យើងទៅបាយនៅណា
យើង ទៅ បាយ
นู่นไง ดอกมันเนี่ยเป็นพุ่มเป็นพุ่มนู่น
និយាយទៅ នារី ខ្មែរក៏បានទៅ
นู่น
គាត់ចង់ ទៅណា
នឹកនោះ ក៏បានបាទអាថ្ងៃមុននោះគាត់សួររេស្តូរ៉ង់ឈ្មោះ Embassy មួយ
នេះ អូនផ្កា តនេះ
ហើយនឹង មួយទៀត
อ๋ออ๋อខ្ញុំโอเค
នេះ
អ
โอเคตัวจิตนั่ง ខ្ញុំសំ ថត นะ
ឺ មួយទៀត ឈ្មោះ ក្រ យ៉ា
អឺ
ក្រយ៉ា
នេះផ្កានេះទៅ ទៅ
บาดบาดบาด ตัวจิตจิตติ๊กខ្ញុំถอด
អូនៅចិត្តតន់គេសុំសុំបន្តន់ ទៅ វិញទៅ
เนี่ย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 
នេះក៏ហូតផ្កាបន្តិច
นี่เนี่ยเนี่ยเรากำลังเข้าใกล้ใกล้ที่สุดเท่าที่
នេះផ្កា
จะทำได้เนี่ยปากกามัน ไหนไหนนี่ผักกุมไหนไหนนี่นี่นี่ครับนี่นี่ นี่อ๋อนี่ไง เนี่ยดอกมัน นี่ไงดอกมันเนี่ย ผักกุ่มน้ำ
បាទបងជំរាបសួរបង
ចាចា
បាទបងប្អូនសូមបងប្អូន។